สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้ม ตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวเวลา เก้านาฬิกากับดิฉัน ชนนิการสุพิทยาพรกันสักครู่ ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเพียรศักดิ์สมบัติทองเป็นกรรมการปปช.แล้ว เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระบรมราชโองการประกาศแต่งตั้งกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติตามที่ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายวิทยาอาคมพิทักษ์เป็นกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติตามประกาศลงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้นต่อมานายวิทยาได้พ้นจากตำแหน่งเนื่องจากครบวาระเป็นเหตุให้ตำแหน่งว่างลงบัดนี้วุฒิสภาได้ให้ความเห็นชอบนายเพียรศักดิ์สมบัติทองผู้มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามเพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายเพียรศักดิ์สมบัติทองเป็นกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่สิบในรัชกาลปัจจุบัน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเผยหลังจากที่เมื่อวานนี้เปิดให้ประชาชนลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งและเริ่มใช้สิทธิ์ท่องเที่ยวได้ในวันที่ สี่ กรกฎาคมนี้พบว่าประชาชนลงทะเบียนรับสิทธิ์แล้ว หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า รายในจำนวนนี้ลงทะเบียนพร้อมจ่ายเงินจองที่พักเที่ยวทันทีประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบสอง สิทธิ์ส่วนปัญหาระบบล่มขณะนี้ได้ปรับขั้นตอนการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เที่ยวไทยคนละครึ่ง ดอท คอม ไม่ต้องเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี แล้วเพื่อรองรับการลงทะเบียนพร้อมกันทีละมากๆซึ่งขณะนี้สามารถลงทะเบียนได้แล้วตามปกติทั้งนี้ผู้เข้าร่วมโครงการเป็นผู้ประกอบการโรงแรมประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย แห่งรถเรือเช่า สามสิบสี่ แห่งร้านอาหาร หนึ่งพันแปดสิบแปด แห่งร้านขายของที่ระลึก สี่สิบแปด แห่งสปา สี่สิบ แห่งแหล่งท่องเที่ยว สี่สิบ แห่งและยังมีสถานประกอบการเพิ่มเข้ามาอย่างต่อเนื่องส่วนผู้ใช้สิทธิ์จะต้องชำระเงินและแนบหลักฐานหลังจากได้รับการยืนยันจากการจองโรงแรมบนแอปพลิเคชัน Amazing Thailand ภายในเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาของวันทำการจองมิเช่นนั้นจะถูกตัดสิทธิ์อัตโนมัติแต่สามารถจองใหม่ได้ทั้งนี้หากได้รับการตอบรับที่ดีมีแนวโน้มว่าอาจเพิ่มจำนวนสิทธิ์อีก ห้าแสน สิทธิ์ เมื่อเย็นวานนี้เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องกว่า สอง ชั่วโมงในพื้นที่อำเภอบางละมุงเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีส่งผลให้ปริมาณน้ำเอ่อท่วมขังตามจุดต่างๆเช่นบริเวณถนนเลียบทางรถไฟถนนเฉลิมพระเกียรติสายสามแยกพเนียดช้างถนนสุขุมวิทพัทยาใต้หน้าสถานีตำรวจทางหลวงและตามซอยต่างๆก็ได้รับผลกระทบมีมวลทะลักขึ้นท่วมขังส่งผลให้รถยนต์และรถจักรยานยนต์ไม่สามารถขับขี่ผ่านไปได้โดยมีปริมาณน้ำท่วมสูง ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรทางเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกห้ามรถเล็กและรถจักรยานยนต์ผ่านเพราะน้ำท่วมสูงและมีรายงานบริเวณตามซอยต่างๆที่เป็นพื้นที่ลาดชันกระแสน้ำที่ไหลพัดรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ริมทางล้มระเนระนาดหลายคันล่าสุดน้ำลดสถานการณ์กลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
อื้อหือ ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่มอร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
รับชมทันข่าวครั้งต่อไปเวลา สิบนาฬิกาสวัสดีค่ะ